ล่มล่มจังไดพ่อเขาสิพายยิบเอาเขาอยู่
อืม มันไปแล้ว
มันโตอีเหล่นมันโตอีหลีเด่น
เขาเป็นซื่อๆละมั้ง
ของอีหลีว่ะ ก็ว่าเขาว่าบายมันมีผลเขาว่า
วันนี้เนาะว่าตอนบ่ายมันสิมีฝนเนาะวะ
อืม
นี่ข่อยเฮ็ดเอาคัตเตอร์จะเอามาอยู่บอก
ก็เบิ่งเจ้าข้าว
เดี๋ยวใจเย็นๆนะป้า
สกลนครมีฝนเขาว่า น้ำเด้อลูกเอ้ยน้ำเด้อหันน่ะ น้ำไหล
ว่าแตกจักเม็ดตัวจะพอเขาเฮ็ดหลายอันแล้วเนาะ
มันก็เป็นบางอัน
เวลาเรามาเขาก็เฮ็ดคือเราว่า
ฐานะพัฒนามันคือ จะวองละ
เวลาเรามาก็เฮ็ดคือเราว่า
คือจะบอกทุกไฟละ ฐานะทุกไฟจังสี่กะไอ้เฮ็ดคือจอมันก็บ่ถนัด
ฝนตก
หนึ่งกันถนัดซ้ายหนึ่งถนัดขวา
หลบฝนก่อนเลย
แต่ว่าตอนนี้ฝนตกตรงไปตรงอีก
อ่ะดีว่าไหนเดี๋ยวต้นทุเรียนอยู่ไหนลูก อืม ตอนนี้กำลังจะมาปลูก อืม สวนทุเรียนนะครับ บนเขาภูพาน น้องดีว่ากำลังจะไปทำจัดการ ตรงนี้นะครับเนื้อที่ นู่น พี่สีกับ พี่แดงนะครับนี่เนื้อที่ประมาณ ตรงนี้นะครับ แปดไร่ เรากำลังจะทำ ปลูกต้นทุเรียนกันนะครับ เนื้อที่แปดไร่ติดน้ำ เขื่อนน้ำพุง อ่าโอเคนะครับนี่นี่นี่เราให้ดู บรรยากาศ เรามาดูบรรยากาศกัน น้องดีว่าเดินไปนู่นแล้ว เดินไปนู่นเลย
บอบอมามาไหนเลยมาเออ
แถวหนึ่งก็ประมาณสิบต้นนะครับ
ได้หลายปันไหนได้หลายปันไหน
แถวหนึ่งสิบต้น
ออกมาเสียเดียวหมดบ่
เอ่อปลูกทั้งหมดสิบหกแถวนะครับสิบหกแถว
เออเออเออกันมาส่งท้องเที่ยวเลยเหมือนมือเขาเขาสิลง
สิบหกแถว ก็ ร้อยหกสิบต้น
ครับ
ตรงเขื่อนน้ำพุงนะครับ นี่ ตรงนั้นเป็น
อัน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 
เป็นด้านเขื่อนน้ำพุง
เจ้ามานะเจ้าบอกลูกน้องเด้อ
ที่เราให้ดูนะครับ
อัน
น้องดีว่าไปนู่นแล้วครับ
มาโรงเรียนมันตอน
ตัวเล็กๆนู่น
อันอันเขาทั้งมันโน่นเด้อ เขาทั้งมันโน่นหัวสร้างเขามาพ่อหอด
อ่า
พ่อหอดแลนมาเรื่อยๆแล้วพ่อหอดสามแยกสี่แยกแต่บอกมันเป็นสามแยกน้อยๆสี่แยกน้อยๆเดี๋ยวสิมีป้ายโรงเรียนมันต้อนอยู่ดอกแต่เจ้าก็เลี้ยวขวาเข้ามาเลี้ยวขวามา ทางโรงเรียนนั้นมันสิมีซอยน้อยๆแลนเข้ามา
นี่
แลนเข้ามาข้างโรงเรียนบ่ทันฮอดโรงเรียนแล้วมันมีมีซอยอยู่ข้างโรงเรียน
คอยไก่พันโทรหาเจ้าเด้อ
อย่าป้าฮอดโรงเรียนมาฮอดสามสามแยกโน่นโทรหาเพราะว่ากันโรงเรียนมันสิเลยทางเลี้ยวเขา
เล็กๆอัน
เออให้โทรหาเราบอกทาง
เนื้อที่แปดไร่นะครับเนื้อที่แปดไร่
อ่าอ่า
ตรง ภูพานนะครับ
ครับครับครับได้ครับ
ตรงนั้นมันเขตน้ำพุง อ่ามาแล้ว
อ่าอ่า
โอเค
โอเคโอเค
น้องดีว่าอยู่นู่นนะครับ
แต่เคยเฮ็ดจังซี่ล่ะ นี่คือเรื่องเทิง มันก็รับ น้ำหนักเป็น
อะไร